รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานประกาศชัดเลยนะคะ หนึ่ง ตุลาคมนี้จะมีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาทต่อวัน ทุกอาชีพ ทุกกิจการทั่วประเทศนะคะ อันนี้ข้อมูลใหม่มาก เพราะว่าตอนแรกเนี่ยพอบอกว่าปรับ สี่ร้อย เนี่ยจะมีการแบ่งเป็นอาชีพ พื้นที่ แล้วก็ค่าเงินเดือนพื้นฐานว่าได้มาเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
จะมีการปรับไม่เท่ากัน แต่ล่าสุดข้อมูลนี้ก็คือท่านบอกว่าเดี๋ยวจะไปเร่งหารือกับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ต่างๆ ที่อาจจะยังไม่มีความพร้อมในเรื่องนี้ แล้วก็รวมไปถึงผู้ประกอบการเองเนี่ยก็ขอ upskill นะคะ หรือว่าต้องการแรงงานที่มีคุณภาพแล้วก็มีฝีมือ คุณพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะ ท่านออกมาเปิดเผยว่าปีนี้แหละ หนึ่ง ตุลาคม เราจะได้เห็นแน่นอนค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาท ขึ้นเท่ากันทั้งประเทศ ทั่วประเทศ ทุกอาชีพ ซึ่งจะต้องให้คณะกรรมการไตรภาคีศึกษานะคะว่า วิชาชีพไหนบ้างที่พร้อมและไม่พร้อม ซึ่งก็จะมีเวลาหลังจากนี้อีก ห้า เดือน ส่วนกลุ่มธุรกิจ เอส เอ็ม อี ค่ะ ก็ต้องทำให้เดินต่อไปได้ด้วย จะมีการเชิญตัวแทนผู้ประกอบการมาหารือ หาแนวทางการช่วยเหลือ และก็จะนำข้อเสนอแนะนะคะ ไปเสนอนายกรัฐมนตรี ก่อนจะส่งเรื่องเข้าที่ประชุมครม.พิจารณากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เราปรับค่าแรงขั้นต่ำเป็นภาพรวมทั้งประเทศทุกอาชีพนะครับแต่ก็บอกแล้วไงครับการที่ทุกอาชีพไม่ใช่ว่าจะไปไหวทุกอาชีพอันไหนอาชีพใดที่ไม่ไหวก็ให้แจ้งทางรัฐบาลมาเราจะได้เข้าไปช่วยสนับสนุนให้เขาเดินหน้าไปได้นะครับเพราะฉะนั้นการประกาศค่าแรงขั้นต่ำเราจะประกาศเป็นภาพรวมทุกอาชีพทั้งประเทศไทยในวันที่หนึ่งตุลาคมที่จะถึงนี้ครับ
ยังเหลืออีกหลายเดือนค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าเดี๋ยวจะฟังความเห็นอาชีพไหนที่ผู้ประกอบการไม่พร้อมขึ้น จะเอาเข้าไปหารือกันว่ารัฐจะช่วยสนับสนุนได้อย่างไร เช่นเดียวกับคุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะ ท่านรัฐมนตรีมหาดไทยก็มาพูดคุยนะคะ เปิดเผยกับพี่น้องแรงงานที่เขามีการเดินขบวนกันเมื่อวานนี้ บอกว่าตั้งใจจะสนับสนุนผู้ใช้แรงงานให้มีสวัสดิภาพ สวัสดิการชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็พยายามดำเนินการนโยบายสร้างเสริมสุขภาพแรงงานค่ะแล้วก็เร่งรัดเรื่องการปรับขึ้นอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ สี่ร้อย บาท ก็ระบุดีเดย์เดียวกันเลยนะคะ หนึ่ง ตุลาคม พร้อมกับชี้แจงเหตุผลที่มันล่าช้า เป็นเพราะว่าเราต้องฟังความทุกฝ่าย พิจารณาในความน่าจะเป็นข้อดีข้อเสียนะคะ แล้วก็ท่านนายกเองเนี่ยก็ได้สั่งการลงมาว่ายังไงก็ต้องขึ้นให้ได้ ยังไงค่าแรงขั้นต่ำต้อง สี่ร้อย บาทต่อวันให้ได้ เพราะเป็นนโยบายสำคัญไม่ต่างกับ ดิจิทัลวอลเล็ต เลยค่ะที่ต้องการเห็นความมั่นคงของผู้ใช้แรงงานเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ทีนี้มาฟังอธิบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ คุณธนวัฒน์พลวิชัย ซึ่งท่านเป็นประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจธุรกิจ ก็เปิดเผยเรื่องของผลสำรวจสถานภาพแรงงานไทย กลุ่มผู้มีรายได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้า ตัวอย่างทั่วประเทศ พบว่าแรงงานไทยมีหนี้สินเฉลี่ยต่อครัวเรือนสูงถึง สามแสน สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย กว่าบาทนะคะ เรียกว่าเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วเนี่ย ยี่สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มีทั้งหนี้ในระบบ หกสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ หนี้นอกระบบอีก สามสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนี้บุคคลค่ะ หนี้บัตรเครดิต หนี้เงินกู้ รวมไปถึงหนี้ที่อยู่อาศัยด้วย และแรงงานส่วนใหญ่มีปัญหาเดียวกันก็คือไม่มีเงินออมนะคะ โดยหนี้ส่วนบุคคลหรือว่าหนี้บัตรเครดิตเนี่ยเขาก็เอาไปใช้ซื้อสินค้าในชีวิตประจำวันกัน แต่ที่น่าสังเกตตรงนี้ก็คือหนี้ที่อยู่อาศัย หนี้ยานพาหนะ หนี้การหมุนเวียนธุรกิจ มันเป็นหนี้ส่วนบุคคล สาม อันดับแรกค่ะ ที่มันเพิ่มขึ้นสูงทีเดียวนะคะ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาแรงงานกว่าเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีปัญหาเรื่องของการผิดนัดผ่อนผันการชำระหนี้ เหตุเพราะรายได้ไม่พอรายจ่ายนะคะ เมื่อเทียบรายได้หัวต่อหัวกับการผ่อนชำระต่อเดือน จะพบว่ากลุ่มที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือบรรดาที่หนี้สูงแต่ว่ารายได้ต่ำนั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม แต่ถึงแม้ว่ารายได้จะมากจะน้อยยังไงก็ต้องสู้กันต่อนะคะคุณผู้ชมทำมาหากินอย่างสุจริต